เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาข้อ สิบเอ็ด นะคะ เขาบอกว่า Tony is planning to read a novel. The table above shows information about the novel, Tony's reading speed, and the amount and the amount of time he plans to spend reading the novel each day. If Tony reads at the rates given in the table, which of the following is closest to the number of days it would take Tony to read the entire novel นะคะ โอเค มา เขาบอกว่าโทโทนี่เนี่ย planning to read a novel ก็คือโทนี่วางแผนนะคะ ที่จะอ่านนิยายเนาะ The table above นะคะ ก็คืออันนี้นี่เอง give the information นะคะ about the novel โอเคเขาอันนี้นะคะก็คือบอกข้อมูลนะคะของโทนี่เนาะที่โทนี่ plan เอาไว้นะคะอ่ามาดูข้อมูลกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง เขาบอกว่า number of hours Tony plan to read the novel per day นะคะ ก็คือจำนวนชั่วโมงที่โทนี่กะไว้ว่าจะอ่านหนังสือต่อวัน ก็คือเขาจะอ่านหนังสือวันละ สาม ชั่วโมงนะคะ วันละ สาม ชั่วโมง อันนี้เขาบอกว่า number of parts in the novel ก็คือในนิยายเล่มเล่มนี้เนี่ยมีกี่ part นะคะ มี แปด part ด้วยกันเนาะ แล้วก็มี chapter นะคะ มีกี่ chapter นะคะ มี สองร้อยสามสิบเก้า chapter แล้วก็มีอ่า number of words Tony reads per minute นะคะจำนวนคำที่เขาอ่านต่อนาทีเนาะ words per minute นะคะ แล้วก็ page นะคะ ก็คืออะไรเอ่ย pages นะคะจำนวนหน้าเนาะ แล้วก็คำทั้งหมดนะคะ สามร้อยสี่สิบเก้า เอ้ย ไม่ใช่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ โอ้โห มากมายจริงๆ แล้วเขาก็ถามอะไรเราเอ่ย มาดูกัน เขาถามว่าถ้าโทนี่เนี่ยอ่านตามอ่า rate นะคะที่บอกมาในนี้เนาะ ก็คือแบบความเร็วนะคะ ตามที่บอกมาในนี้เขาจะใช้ closest to the number of day นะคะ เอาแบบใกล้เคียงเนาะ ใกล้เคียงที่สุดจำนวนวันนะคะ ที่เขาจะ read entire novel นะคะจำนวนวันที่เขาจะใช้ในการอ่านหนังสือเนี่ย ในนิยายเนี่ย จนจบเล่มนะคะ จะกี่วันเนาะ number of day เนาะ อ่ะ มาดูกันจะใช้กี่วันเอ่ย อ่ะเรามาดูข้อมูลที่เรามีก่อนเนาะว่าข้อมูลไหนใช้ได้บ้างข้อมูลไหนจำเป็นไม่จำเป็นนะคะ โอเค เรารู้แล้วว่าเขาจะอ่าน สาม ชั่วโมงต่อ หนึ่งวันโอเค อันนี้จำเป็นมาก สาม ชั่วโมง ต่อ หนึ่ง วัน เราก็จะรู้นะคะว่าโอเคว่าเขาอ่านกี่วันเนาะจากอันนี้เนาะแล้วก็ part in the novel chapter in the novel อืม แป๊บนึงนะคะ อันนี้ก็ เหมือนยังทำอะไรไม่ได้นะคะ pages in the novel โอเค words in the novel โอเค เรารู้แล้วสี่อย่างนี้ก็คือเกี่ยวกับ หนังอานิยายเล่มนี้เนาะว่าแบบมีกี่ part มีกี่ chapter มีกี่หน้า มีกี่คำอ่ะ มาดูอันนี้ดีกว่า อันนี้ก็สำคัญนะคะ เขาบอกว่า เขาอ่าน สองร้อยห้าสิบ คำต่อ หนึ่ง นาทีนะคะ สองร้อยห้าสิบ คำต่อ หนึ่ง นาที อ้าวทุกคนมาดูกันอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ สาม ชั่วโมงต่อ หนึ่ง วัน แสดงว่า หนึ่ง วันเนี่ย เขาอ่านกี่นาทีคะ สาม ชั่วโมง ก็คือ สาม คูณ หกสิบ เนาะ minute สาม ชั่วโมง ชั่วโมงละ หกสิบ นาที แสดงว่า หนึ่ง วันเนี่ยเขาอ่าน หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีด้วยกันนะคะ หนึ่งวันเนี่ยเขาอ่าน หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีด้วยกัน โอเค เขาใช้เวลาวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีในการอ่านหนังสือเนาะ โดยที่ หนึ่ง นาทีเนี่ยเขาอ่านได้ สองร้อยห้าสิบ คำ อ่ะ มาดูกัน ถ้าตรงนี้มีคำแสดงว่าสิ่งสำคัญสำหรับเราเนี่ยก็คือคำถูกต้องไหมคะ แสดงว่าเราต้องใช้คำในการคำนวณเนาะ คำในในนิยายเล่มนี้มีกี่คำเอ่ย ทั้งหมด ทั้งหมดมี เท่านี้คำนะคะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คำนะคะ โอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่า สองร้อยห้าสิบ คำเนี่ยใช้เวลา หนึ่ง นาที โอเคมา สองร้อยห้าสิบ นะคะ words ใช้เวลา หนึ่ง minute โอเค แล้วถ้ามี สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด word ล่ะ จะใช้กี่ minute อ่า เทียบนะคะ บัญญัติไตรยางศ์อีกแล้วนะ ขวาหารซ้ายเนาะ คูณล่าง เทียบได้หลายแบบนะคะทุกคน อ่ะ มาดูแบบนี้ก่อน ขวาหารซ้ายคูณล่างเรารู้แหละ โอเค words words minute minute อันนี้ก็หน่วยเป็นมิลเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เทียบกันได้เนาะ มาเครื่องคิดเลขคู่ใจของเรามาช่วยเราหน่อย เลขเยอะมากข้อนี้ไม่ใช่เครื่องคิดเลขคือตายแน่นอนนะคะ สามสี่เก้านะคะ หนึ่งหารสองห้าศูนย์คูณสามสี่เก้าหนึ่งหกแปด อ่า เรียบร้อยได้ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหกจุดหกเจ็ดสอง minutes นะคะ นาที โอเค เรารู้แล้วว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ ต้องเขาโทนี่เนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก กว่าๆนะคะ นาทีในการอ่านเนาะถึงจะจบเล่ม อ่า เรารู้แล้วว่าต้องใช้เวลาเท่านี้ ซึ่ง ซึ่งอะไรเอ่ย ซึ่ง อ่ะ ร้อยแปดสิบ minute เนี่ย คือต่อหนึ่งวันถูกไหมคะ one day นะคะ แล้วถ้ามีทั้งหมด หนึ่งสามเก้าหกจุดหกเจ็ด min ล่ะคะ จะใช้กี่วัน อ่า เหมือนเดิมนะคะ ขวาหารซ้ายคูณล่าง แล้วก็เมื่อกี้นะคะ มีอยู่แล้วใช่ไหม หนึ่งสามเก้าหกจุดหกเจ็ด เนาะ แล้วเราก็หาร ร้อยแปดสิบ เนาะ ก็ได้เลยนะคะ ข้อนี้ หาร ร้อยแปดสิบ โอเค เท่ากับ เจ็ดนะคะ จุดเจ็ดห้าเนาะ ข้อไหนใกล้สุดเอ่ย โอเค เจ็ดจุดเจ็ดห้า นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดู choice นะ เราได้ เจ็ดจุดเจ็ดห้าเก้า นะคะ ข้อนี้ ก็คือ เจ็ดจุดเจ็ดหก นั่นเองประมาณประมาณเนาะ แสดงว่าใช้เท่านี้วันนะคะ ในการอ่านเนาะ ได้คำตอบแล้วทุกคน เรียบร้อยแล้วมาดู choice กัน choice ข้อ A นะคะ คือ หก ข้อ B คือ แปด ข้อ C คือ ยี่สิบสาม แล้วก็ข้อ D คือ สามร้อยยี่สิบสี่ อ่า เมื่อกี้เราบอกว่าใช้ เจ็ดจุดเจ็ดห้าเก้า วันนะคะ แสดงว่าข้อนี้นะคะ ตอบอะไรเอ่ย ตอบ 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 แปด วันนั่นเอง ใช่แล้วทุกคนใกล้สุดแล้วนะคะ ข้อนี้ ตอบ แปด วันนะคะ ได้หรือเปล่าคะ ข้อนี้เนี่ยต้องเทียบไปเทียบมาหลายรอบนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกรอบ เขาบอกว่าโทนี่นะคะ plan ที่จะอ่านนิยายนะคะ โดยที่มีข้อมูลตามตารางนะคะ นี่คือ table เนาะ ไม่ใช่โต๊ะนะคะ คือตารางเนาะ ตารางนะคะ แล้วเขาก็บอกว่ามีบอกโทนี่ speed นะคะ amount of time he plan นะคะจำนวนเวลาเนาะที่เขาแบบ plan ไว้ว่าจะอ่านต่อวัน แล้วเขาก็ถามว่าแล้วแบบถ้าจะอ่านทั้งเล่มเนี่ยต้องใช้เวลากี่วัน มาดูกัน อันนี้เนาะเราต้องแยกนะคะ เราจะเห็นนะว่า e page chapter r part chapter page เนี่ยที่จริงไม่สำคัญเลยนะคะ ไม่ต้องให้มาก็ได้เนาะ แต่ว่าเขาก็ให้มาหลอกเราให้เรางงเล่นๆมึนๆไปนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่าเขาใช้เวลาอ่านนะเขาจะให้เวลาอ่านว่าวันหนึ่งเขาจะอ่านให้ได้สามชั่วโมงนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ นาทีต่อหนึ่งวันนั่นเอง แล้วก็ words per minute นะคะ ก็คือหนึ่งนาที ได้ สองร้อยห้าสิบ คำเลยนะคะ อ่าน สองร้อยห้าสิบ คำต่อ หนึ่ง นาทีนะคะ แถมจำนวนคำเนี่ยมีทั้งหมด สามร้อยสี่สิบเก้า โอ้ไม่ใช่ เอาอีกแหละ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด คำ นะคะ ทั้งเล่ม อ่ะ เมื่อกี้เราใช้วิธีนี้เนาะ ก็คือบัญญัติไตรยางศ์เนาะ สองร้อยห้าสิบ คำเนี่ยใช้เวลา หนึ่ง นาที และถ้า สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คำล่ะ จะใช้เวลากี่นาที ก็คือขวาหารซ้ายคูณล่างนะคะ ขวาหารซ้ายคูณล่าง ได้ปุ๊บ นี่เลยค่ะ ใช้ทั้งหมดเท่านี้นาทีนะคะ ในอ่านในการอ่านให้จบเล่มเนาะ แต่ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจะอ่านแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเท่านั้น แสดงว่าอันเนี้ยต้องใช้เวลาอ่านเกินหนึ่งวันถูกไหมคะทุกคน อ่ะหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีเนี่ยต่อหนึ่งวันก็คือเป็นเวลาที่อ่านเนาะ ถ้า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหกจุดหกเจ็ด นาทีเนี่ยต้องอ่านกี่วัน เหมือนเดิมเนาะ ขวาหารซ้ายนะคะ คูณล่าง เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือหน่วยเป็น day เหมือนกันนะ อันนี้หน่วยเป็น minute นะคะ หน่วยต้องตรงกันนะคะ ก็จะได้ว่าใช้เครื่องคิดเลขมาปุ๊บได้ เจ็ดจุดเจ็ดห้าเก้า นะคะ day นะคะ ก็คือคำตอบก็เลยเป็น แปด เนาะ ตรงนี้นะคะ ถ้าใครแบบเออไม่ถนัดแบบนี้นะคะ สามารถคิดแบบอื่นได้นะ เช่น โอเค เดี๋ยวเทียบเอาให้ดูใหม่นะคะ อ่ะ เช่นแบบนี้นะคะ เขาก็บอกว่า หนึ่ง mins อันนี้ก็คือ proportional นะคะ เศษส่วนเนาะ ได้ สองร้อยห้าสิบ words แล้ว อ่ะ อันนี้เรายังไม่รู้เนาะ x min ได้ สามสี่เก้าหนึ่งหกแปด words ที่จริงแล้วมันก็คือเหมือนกันเนาะ มันคือการเทียบเนาะ อัตราส่วน สังเกตไหมคะ มันคือ minutes word minute word นะคะ ก็คือจำนวนเวลาต่อคำ เวลาต่อคำนะคะ หรือว่าจะกลับก็ได้นะ เอา word ไปไว้ข้างบน แล้วก็เอา minute มาไว้ข้างล่างนะคะ ก็คิดได้เหมือนกันเนาะข้อนี้ เราก็จะได้นะคะว่า หนึ่ง minute ได้ สองร้อยห้าสิบ word แล้วถ้า x minute ก็จะได้เท่านี้ word ประเด็นคือ x คือเท่าไหร่ วิธีคิดก็ง่ายๆนะคะ มันก็คือ สอง หนึ่งส่วนสองร้อยห้าสิบ เท่ากับ x ส่วน สามสี่เก้าหนึ่งหกแปด ย้ายอันนี้ไปเนาะ เราก็จะได้ x เท่ากับ สามสี่เก้าหนึ่งหกแปด ส่วน สองร้อยห้าสิบ ได้แหละ โอเค หนึ่งสามเก้าหกจุดหกเจ็ด เมื่อกี้หน่วยเป็นอะไรคะ minute เนาะ minute เราจะมาคิด แบบเมื่อกี้นะคะ เมื่อกี้นะคะ อันนี้คิดให้เป็น อันนี้เป็นชั่วโมง เอ้ย เป็นนาทีเนาะ เราลองมาคิดกันว่าให้อันนี้กลายเป็นชั่วโมงนะคะ เท่านี้ชั่วโมง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมงคือ เอ้ย หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก นาทีคือกี่ชั่วโมงคะ หนึ่งสามเก้าหกจุด หกเจ็ด min เท่ากับกี่ชั่วโมงนะคะ มันก็คือ หนึ่งสามเก้าหก นะคะ หาร หกสิบ เนาะ มันก็คือประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะคะ ทำไมหาร หกสิบ เพราะว่า หนึ่ง ชั่วโมงมี หกสิบ นาทีเนาะ เราก็เลยต้องเอานี้ไปหาร หกสิบ ถึงจะได้จำนวนชั่วโมง แสดงว่าอ่านทั้งเล่มเนี่ยใช้เวลาอ่านประมาณ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะคะ แล้วเขาบอกว่า หนึ่ง วันเนี่ยอ่าน สาม ชั่วโมงใช่ไหม โอเค สาม hours ต่อ one day นะคะ แล้วถ้า ยี่สิบสาม hours เนี่ย จะกี่ day นะคะ ชึบสาม hour ต่อ one day ยี่สิบสาม hour กี่ day อ่ะ เหมือนเดิมเลย x หารอยู่ย้ายไปนะ อีกฝั่งก็จะกลายเป็นคูณเนาะ อันนี้ก็เป็น ยี่สิบสาม เหมือนเดิมนะคะ อันนี้อยู่ข้างบนนะคะ ย้ายมาข้างล่างก็คือ สาม คำตอบนะคะ ก็จะได้ ยี่สิบสาม หาร สาม ก็คือ ชึบ เจ็ดจุดหก นะคะ ประมาณ เจ็ดจุดหก ก็ปัดขึ้นนะคะ เป็น แปด นะ ก็จะได้ข้อ choice B เหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้ แสดงว่าเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะคิดวิธีไหนก็ตามนะคะ ข้อ สิบเอ็ด เนี่ยตอบ B boy ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ข้อนี้นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ